สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ โย อิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรัมมกัง สัสสมณพราหมณิงปะทังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสจิกัตตวาปเวเทสิ พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระ
องค์ใด ได้ทรงทำความได้ทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญายิ่งเอก
แล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม
โลกมังเทเสสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชฌิกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปัญโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สัทธังสัพยัญชนะเกวะปริปุณังปริสุทธังมจริยังปกาเสสิ
ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแผนการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัฏฐาพร้อมทั้งพยัญชนะ
ตัสสะหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง
เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตัมมังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเสียงกล่าว